งานระบบเกี่ยวกับสายเคเบิลใต้น้ำ ช่องทางหนึ่งที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเลือกใช้ ในการนำส่งกระแสไฟฟ้าไปสู่ผู้บริโภคที่อาศัยอยู่ตามเกาะต่างๆ คือ ระบบเคเบิลใต้น้ำหรือสายส่งไฟฟ้าใต้น้ำ ซึ่งการติดตั้งและซ่อมบำรุงเมื่อเกิดความเสียหาย เป็นเรื่องที่ทำได้ยากและมีค่าใช้จ่ายที่สูง และเพื่อป้องกันความเสียหาย ที่อาจเกิดจากการที่เรือเดินทะเลทิ้งสมอมาโดนสายเคเบิลใต้น้ำ บริษัท A&มารินไทยจำกัด ได้นำเสนอระบบแสดงตำแหน่งของทุ่นเครื่องหมายทางเรือเสมือนจริง และโปรแกรมเฝ้าระวังอัตโนมัติ เพื่อแจ้งเตือนและป้องกัน เมื่อมีเรือเดินทะเลเข้ามาใกล้แนวสายเคเบิล ระบบจะแจ้งเตือนผ่าน Short Message ของระบบ Automatic Identification System หรือ AIS ไปยังเรือที่เข้ามาใกล้ทันที พร้อมกับแจ้งศูนย์ควบคุมให้รับทราบเพื่อเฝ้าระวัง Virtual AIS A2N หรือระบบสร้างภาพแสดงทุ่นเครื่องหมายทางเรือเสมือนจริง โดยการส่งสัญญาณวิทยุในระบบ AIS เพื่อใช้สร้างภาพเป้าของทุ่นเครื่องหมายทางเรือเสมือนจริง แสดงในบริเวณแนวเขตพื้นที่เฉพาะ หรือแสดงตามแนวสายเคเบิลใต้น้ำ สามารถเฝ้าติดตามสถานะของเรือเดินทะเล และแสดงภาพทุ่นเครื่องหมายบนจอภาพเครื่องระบบ AIS ของเรือ และบนจอแผนที่ Electronics ECDIS ที่เชื่อมต่อกับ AIS ทำให้เรือเดินทะเลที่สัญจรเข้ามายังบริเวณที่มีสายเคเบิลใต้น้ำจะทราบถึงตำแหน่งของแนวสายเคเบิล ป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้น ช่วยให้สายเคเบิลไฟฟ้าใต้น้ำมีความปลอดภัย และมีความมั่นคงต่อการจ่ายไฟฟ้า ให้แก่ผู้บริโภคได้ตลอดเวลา สามารถทำหน้าที่ป้องกันเหตุอันตรายจากการทิ้งสมอของเรือเดินทะเล ที่อาจส่งผลให้เกิดความเสียหาย ต่อสายเคเบิลใต้น้ำของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ระบบจะทำการแจ้งเตือนเรือเดินทะเลทุกลำที่สัญจรเข้ามาในเขตแนวสายเคเบิลใต้น้ำของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่ติดตั้งวางพาดอยู่บนท้องทะเล Virtual AIS A2N จึงนับว่าเป็นระบบที่ก่อให้เกิดประโยชน์ และสร้างความปลอดภัยให้กับทุกภาคส่วน ทั้งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ผู้บริโภค และเรือเดินทะเลทั่วไป นอกจากการสร้างภาพจำลองทุ่นเครื่องหมายทางเรือด้วยระบบ Virtual AIS A2N แล้ว บริษัท A&มารินไทยจำกัด ยังให้บริการจำหน่าย ติดตั้ง และซ่อมทุ่นเครื่องหมายทางเรือทุกชนิดสำหรับท่าเรือ ในกรณีที่เกิดการชำรุดเสียหาย เพื่อให้ท่าเรือสามารถให้บริการแก่เรือที่สัญจรในร่องน้ำได้อย่างปลอดภัยและอย่างต่อเนื่อง ที่สำคัญ บริษัทยังให้บริการติดตั้งระบบ AIS Base Station โดยมี 3 ระดับตามความต้องการใช้งานของลูกค้า คือ ระดับ S ระดับ M ระดับ L และระดับ XL บริษัทมีความพร้อมในการร่วมออกแบบระบบ AIS Base Station ตามความต้องการใช้งานของลูกค้า รวมทั้งการจัดการฝึกอบรม เพื่อให้ลูกค้าสามารถใช้งานระบบที่จัดหาได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด